สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปข่าวด่วนที่ผมได้บันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่านเนื่องมาจากวันนี้คือวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน หลังจากที่หลายๆท่านเห็นสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ ต่างๆนะครับบ่นกันเยอะว่า แต่ละบ้านเนี่ยค่าไฟแพงกันเป็นอย่างยิ่ง วันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับ อีกข่าวหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ว่าได้ เพราะว่าวันนี้มีมติคณะรัฐมนตรีออกมาในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ลดค่าไฟให้บ้านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และยังมีในส่วนของมาตรการลดแบบขั้นบันไดอีก สี่ เดือน และนะครับฝากถึงกลุ่มบัตรคนจนเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยว่าหนึ่งพฤษภาคมนี้บัตรคนจนนะครับ เตรียมรับเงิน อีกคนละ หกร้อย บาท ซึ่งนะครับเงินนี้ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เดี๋ยวผมขอบอกรายละเอียดในคลิปแล้วกัน และยังรวมไปถึงมีเงินที่สามารถกดเงินสดได้อีกคนละ หกร้อย บาทด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์ สาระและความรู้และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ วันนี้นะครับคือวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ มีมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญออกมากันหลากหลายเลยนะครับ โดยนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติการหน้าที่โฆษกสำนัก นายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังจากมีประชุมคณะรัฐมนตรีว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบรายงานสถานการณ์ไฟฟ้าของประชาชนประเภทบ้านที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูร้อนปีนี้นะครับ และเห็นว่ามีความจำเป็น สำหรับมาตรการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนในส่วนของค่าไฟฟ้าซึ่งได้รับผลกระทบจากต้นทุนราคาเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นและสภาพอุณหภูมิของประเทศไทยที่สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส จึงได้มีการนำเรื่องนี้นะครับเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและอนุมัติ ในส่วนของการช่วยเหลือออกมาดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง มาตรการต่อเนื่องของกระทรวงพลังงานที่ได้ดำเนินการอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนให้ ต่อเนื่องออกไปอีกนะครับผมนั่นก็คือสำหรับงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้นะครับ สี่ เดือนนะครับผมกำหนดให้ อ่าเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราลด เดียวกันกับช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนนะครับ บ้านผู้อยู่อาศัยนะครับอ่าที่ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดไฟฟ้าจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยโดยมีผลต่างค่าไฟฟ้า อ่าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติค่า เอฟ ที เรียกเก็บส่วนลด หนึ่งจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ผู้อาศัยหรือผู้ที่ใช้ไฟบ้านอยู่อาศัยนะครับที่ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยโดยมีผล ต่างค่าไฟ ตามสูตรปรับ ค่า เอฟ ที เรียกเก็บส่วนลด ยี่สิบหกจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ได้รับการช่วยเหลือทั้งสิ้นประมาณ สิบแปดจุด สามหก ล้านรายนะครับผมกรอบวงเงินโดยรวมประมาณ เจ็ดพันหกร้อย กว่าล้านบาทด้วยกันเลยทีเดียวนะครับและอีกหนึ่งมาตรการนะครับเป็นมาตรการที่สองอันนี้เป็นมาตรการเร่งด่วนนะครับผมช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเป็นมาตรการในส่วนของค่าไฟฟ้าซึ่งได้รับผลกระทบจากต้นทุนราคาเชื้อเพลิงนะครับผม โดยให้ส่วนลดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อราย โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อน การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในรอบ บินเดือนพฤษภาคม ซึ่งในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีสถิติการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศไทยนะครับและจะเริ่มลดลงในเดือน มิถุนายนนั่นหมายความว่านะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสองมาตรการนั่นเองนะครับผมมาตรการที่หนึ่งก็คือ ลดให้นะครับเป็นแบบขั้นบันไดสี่เดือนก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับผมซึ่งบ้านไหนนะครับที่ใช้ไฟระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยก็จะได้ส่วนลดค่า เอฟ ที ไปเก้าสิบสองสตางค์จุดศูนย์สี่อ่ะ เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับและบ้านไหนที่ใช้นะครับระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยหน่วยก็จะได้ส่วนลดไป เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะครับส่วนมาตรการที่สองนะครับผมได้เดือนเดียวก็คือเดือนอ่ะพฤษภาคมนะครับจะได้ ลดค่าไฟไปเลยครับผมบ้านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันจะเป็นสองมาตรการนะครับผมมาตรการที่หนึ่งก็สี่เดือนนะครับ ส่วนลดค่า เอฟ ที สี่เดือนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาส่วนมาตรการที่สองให้เดือนเดียวนะครับให้บ้านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดือนพฤษภาคมนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนจำนวน ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ล้าน รายนะครับโดยใช้งบประมาณกรอบวงเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย สิบ ล้านบาทจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับผมนี่ก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับขอสรุปนะครับอีกครั้งหนึ่ง เดือนพฤษภาคมนะครับบ้านลดไปบ้านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดือนพฤษภาคมถึง เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็จะได้ลดค่า เอฟ ที ไปด้วยนะครับบ้านไหนใช้ไฟ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยก็ลดไปประมาณเก้าสิบสี่สตางค์และเดือนไหน ใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึง อ่าประมาณสามร้อยหน่วยก็จะได้ลดไปประมาณหกสิบเจ็ดสตางค์นะครับก็จะมีสองมาตรการเนาะก็ยังงงนะครับผมอ่ะและต่อกันด้วยนะครับหนึ่งพฤษภาคมนี้สำหรับกลุ่มบัตรคนจนนะครับก็จะมีการโอนเงินสดให้นะครับตามกรอบ เงินหรือวงเงินนะครับในกลุ่มของแต่ละกลุ่มซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งพฤษภาคมสำหรับกลุ่มบัตรคนจนเก่านะครับที่เคยได้ใช้สิทธิ์ อ่ะไปแล้วนะครับในเดือนเมษายนก็จะได้เงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทนะครับและในกลุ่มของผู้ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเดือนเมษายนนะครับหนึ่งพฤษภาคมก็จะได้เงินซื้อสินค้าหกร้อยและยังรวมไปถึงมีเงินขึ้นรถนะครับผมคนละเจ็ดร้อยห้าสิบเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มคนละร้อยและก็ยังมี เงินในส่วนของบ้านไหนที่ใช้ไฟไม่ถึงสามร้อยสิบห้าหน่วยก็ได้ใช้ไฟฟรีบ้านไหนที่ใช้น้ำไม่ถึงสามอ่ะสามร้อยสิบห้าบาทนะครับขออภัยไม่ใช่สามร้อยสิบห้าหน่วยสามร้อยสิบห้าบาทนะครับค่าไฟก็ฟรีสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำก็ อ่ะรัฐจ่ายให้หนึ่งร้อยที่เหลือท่านจ่ายเองนะครับผมและนะครับในส่วนของหนึ่งอ่ะในเดือนพฤษภาคมนะครับยังสามารถกดเงินสดได้อีกหกร้อยซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับกลุ่มบัตรคนจนเก่านะครับวันที่สิบแปดพฤษภาคมยังกดเงินสดได้อีกสี่ร้อยนะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นของโครงการเก่านะครับของบัตรคนจนเก่าซึ่งเป็นเงินคืนค่าน้ำและค่าไฟนะครับผมกดได้อีกสี่ร้อยและนะครับยังมีของบัตรคนจนใหม่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับผมกดเงินสดได้วันที่ยี่สิบอ่าพฤษภาคมอีกสองร้อยเป็นในกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับโอนเงินเข้าให้ อ่าผ่านบัตรคนจนเก่านะครับวันที่สิบแปดนะครับกดเงินสดด้วยบัตรคนจนเก่าในส่วนของบัตรคนจนใหม่กดเงินสดได้วันที่ยี่สิบเป็นในกลุ่มผู้พิการนะครับผมกดเงินสดผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนอ่าก็ให้รีบยืนยันตัวตนกันนะครับผมและคนที่อ่ายังไม่ได้อุทธรณ์ก็รีบอุทธรณ์นะครับเพราะว่าหนึ่งพฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับและจะประกาศผลยี่สิบมิถุนายนนะครับและอย่าลืมอ่าใครผ่าน หลังจากยี่สิบมิถุนายนก็ ยืนยันตัวตนภายในยี่สิบมิถุนายนเพื่อรับเงินสามเดือนนะครับผมสามเดือนก็คืออ่าของเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับถ้าใครที่ยืนยันตัวตนกรกฎาไปแล้วก็จะได้แค่เดือนเดียวก็คือกรกฎานะครับผมส่วนคนที่ยืนยันตัวตนนะครับภายในมิถุนายนนะครับก็จะได้ใช้เงินหนึ่งกรกฎาคมสามเดือนย้อนหลังเลยนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่ IT มีสาระ นำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้และเป็นเรื่องจริงบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอ่ามีคนบอกว่าได้แบบนั้นได้แบบนี้อ่ารายละเอียดผมก็บอกว่าชัดเจนแล้วเนาะถ้าใครที่ไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยก็ อ่า จะได้หายสงสัยแล้วก็จะได้กระจ่างกันสักทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ